ตอนนี้เราจะมาช่วย ช่วยแม่เป็ดย้ายที่อยู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อน้ำมาเนาะ นี่เห็นไหมคะน้ำกำลังมาแล้ว น้ำกำลังมาแล้วนะคะ อืมภาพกว้างๆเนี่ย คือถ้าน้ำมาเนี่ยน้ำมา มันอาจจะเข้าไปใน เนี่ยค่ะ เนี่ย แม่ก็เลยเอาตะกร้าเอาตะกร้ามา ย้ายไข่เข้ามาในตะกร้านะคะ เนาะ ย้ายไข่เข้ามาในตะกร้านี่เดี๋ยวผูกก่อน เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่อยู่หรือเปล่าเนาะแต่ว่า เราก็พยายาม ช่วยเขาเนาะ มันก็ ต้องช่วยกัน ดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้ ต้องผูกใส่ตรงนี้ ต้องผูกใส่ตรงนี้ค่ะ โอ้ยอีกกอดแอนตัวนี้
Well, then you can't do it.
Oh my god ไม่ได้
Ah, well, you didn't do your...
มันมีมดอะค่ะทุกคนไม่ได้แล้ว
Is the ant's nest?
They are live around you know
All right, well, we're not gonna do that. We're gonna, we're gonna just protect the nest.
อ๋อไม่ได้ใส่ตะกร้าไม่ได้มันมีมด มดแดงอะค่ะทุกคนมดแดง ว้าวมาดูหนุ่มตัวนี้นี่ แอบอยู่ตรงเนี้ย โอ้โหยืนซะสง่างามเลย คุณคะ หนุ่มตัวนี้ หนุ่มใหม่เหมือนกันนะคะ เขาไม่ยืนอยู่บน บนก้อนอิฐนี้เนาะป้าดเถอะ เรายังไม่เห็นสีสันนะคะเพราะว่ามันยังไม่โดนแดดเนาะ แต่ดูแล้วงามมากๆเลย เพราะว่ามันตัดขาวกับดำเนาะ ขาวกับดำแต่จริงๆมันเป็นเขียวนั่นแหละค่ะ ถ้ามันโดนแดดเนาะ แม่จะมาดู พาทุกคนมาดูนะคะ อันนี้กำแพงเมื่อวานแม่เอา ทำขึ้นเพื่อกั้น กั้นไม่ให้น้ำเข้าไป เข้าไปข้างในนะคะเพราะว่ามันมีเป็ดเห็นไหม ตรงนั้นค่ะ เป็ดกกไข่นะคะ เมื่อวานน้ำมันซึมเข้าไปแม่แอลไม่รู้ว่าไข่เสียหาย ได้ได้รับน้ำมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าแม่เป็ดเข้าไปแล้วนะคะ นั่นแม่เป็ดเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะน้ำมันซึมเข้าไปเนี่ยเปียกหมดเลย มันก็เป็นแค่อิฐเนาะมันมีรอยแยกอยู่แล้วเรา เราไม่ได้โบกปูนอะไร แต่ว่าเขาก็เข้าไป กกเหมือนเดิมตอนนั้นที่แม่เอามาช่วย ตักน้ำวิทน้ำออกนะคะเขาเขาไม่อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวซูมเข้าไปดู ไม่โฟกัสซะงั้นไปโฟกัสรากมะพร้าวนี่ นี่ เห็นไหม มีใครอยู่ข้างหลังรากมะพร้าว อืม เห็นไหม แม่คิดว่ามันเปียกอะทุกคนเห็นไหม เปียกไปหมดเลย ไข่น่าจะเปียก ไม่รู้จะได้ จะได้ลูกเป็ดหรือเปล่านะตัวนี้แต่แม่เขาก็กลับเข้าไปนั่งเหมือนเดิม แล้วก็อีกอย่างคืออันตราย เห็นไหมคะ มด เนี่ย มดนี่อันตรายมากๆเขากำลังมันเป็นมดงานนะมันมด ที่เรากินไข่นี่แหละ ตอนนี้เขากำลังหาอาหารอยู่นะ ถ้าไข่ถ้าไข่ฟักแล้วมันจะมีเลือดด้วยใช่ไหม เขาจะได้กลิ่นไวมาก เขาจะลุมมาทั้งรังเลยเขาจะไปบอก เพื่อนๆเขาว่ามีอาหารที่นี่เนาะ แล้วเขาก็จะลุมมาทั้งรังเนาะเราต้อง คอยดูคอยช่วย เป็ดเนาะ เนี่ยผู้สาว กำลังโตนะคะเนี่ย ใครสนใจ ท่าพระนะคะเนี่ย ท่าพระ กำลังโต นี่ท่าพระท่าพระ พ่อพันธุ์ อู้กำลังกางปีกมองไม่ทันเลย โอ้ น่ารักชาตัวนี้ คิว น่ารัก อันนี้เพิ่งจะ กำลังโตนะคะนี่กำลังโต เป็นเด็กน้อยย่างเข้า วัยรุ่นแล้ว อืมสีขาวกำลังเติบโตเรียงตัวกันอยู่นน นี่พ่อพันธุ์